ครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับผมมอสจาก Motto Creator Channel นะครับ กับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงเช่นเคย ย้ำกันทุกครั้งย้ำเสมอว่าผมดูอย่างตั้งใจ แต่ให้คุณผู้ชมรับชมด้วยความผ่อนคลาย ดูเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงพอนะครับ อย่าเอาไปตัดสินชีวิตใด ๆ นะ ที่ต้องย้ำกันทุกครั้งเพราะว่ามีคุณผู้ชมใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาทุกวันเผื่อคนที่มาดูครั้งแรกจะได้เข้าใจตรงกันนะครับ เพราะนี่คือการดูดวงโดยรวมโดยกว้างพลังงานรวมไม่สามารถตรงทุกท่านได้นะ ถ้าอยากดูให้ตรงให้แม่นยำกับตัวท่านมากยิ่งขึ้นก็ทักทายกันมาดูดวงส่วนตัวได้ที่ ไลน์ ID motto 95 ที่ให้ไว้นี้นะครับ ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาเลยครับผมนะการดูดวงของผมจะเน้นไปที่การดูดวงแบบเปิดไพ่เลือกกองไพ่ Pick a card Pick a Deck นะครับ โดยหลักๆก็จะมีไพ่ให้เลือก 3 กอง จุดเริ่มต้นขอให้ทำใจให้เป็นสมาธิก่อน โดยมีองค์หลวงปู่ทวดเป็นองค์พระประธาน แล้วก็พอใจเป็นสมาธิก็เลือกกองไพ่ได้เลยนะครับ กองที่ 1 สีเหลืองสมเด็จวัดระฆัง กองที่ 2 สีม่วง หลวงพ่อรวย และกองที่ 3 สีแดงหลวงพ่อทันใจนะครับ อยากให้เลือกเพียงกองเดียวเพื่อให้ได้พลังงานตรงและคำตอบตรงใจที่สุด แต่ถ้าเลือกแล้วรู้สึกไม่ตรงให้ลองทำสมาธิใหม่แล้วเลือกกองใหม่ได้เลยไม่ต้องซีเรียสนะครับ อย่างที่บอกว่าดูเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ โอเคครับเมื่อเลือกกองไพ่แล้วก็มาดูกันเลยครับว่าวันนี้เราจะดูหัวข้ออะไรกันไปดูกันเลยครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ คนที่แอบชอบอยู่จะได้สมหวังไหมนะวันนี้ใช้ไพ่5ใบนะครับผมการใช้ไพ่กี่ใบผมจะตัดสินใจพิจารณาตามความเหมาะสมนะครับ คุณกองที่ 1 คุณได้ไพ่5ถ้วย Five of Cups ไม่ต้องกลัวไม่ต้องตกใจกับ5ถ้วย10ไม้เท้า Ten of Wands 10ไม้เท้าหรือ10คทาแล้วแต่จะเรียก ราชาเหรียญ King of Pentacles เฮ้ย1ถ้วยดีนี่ Ace of Cups แต่ว่ามี2ดาบ Two of Swords ไม่ต้องกลัวดาบมันเป็นการต้องตัดสินใจเล็กน้อยนะครับ คุณกองที่ 1 คนที่แอบชอบนี้จะมีโอกาสสมหวังไหมผมทายตามหน้าไพ่เลยนะไม่สามารถตรงทุกท่านนะครับนะผมทายตามหน้าไพ่นะครับ บอกเลยว่าต้องบอกตามตรงเลยว่ายากหน่อยนะครับนะฟังก่อนมันมีวิธีแก้แล้วมันมีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นด้วยเพียงแต่ว่าถ้าถามว่ากับคนที่แอบชอบอยู่จะมีโอกาสสมหวังไหมบอกเลยว่ายากเพียงแต่ว่า ฟังนะตั้งใจฟังนะ คนที่คุณไปแอบชอบเขาอ่ะ เขาอยู่ในจุดที่สูงกว่าคุณใช่หรือไม่ตำแหน่งหน้าที่ฐานะการงานทุกอย่างโปรไฟล์เขาสูงกว่าคุณใช่หรือไม่เรียกว่าคุณอาจจะไปชอบตัวท็อปอยู่หรือไปชอบดาวเด่นไปชอบหนุ่มฮอตสาวฮอตอะไรแบบนี้ตามหน้าไพ่คือคิงเหรียญเป็นตัวแทนของคนที่มีความเพียบพร้อมคุณไปชอบคนที่มีความเพียบพร้อมกว่าใช่หรือไม่คุณรู้สึกไม่มีหวังในครั้งนี้เลยใช่หรือไม่คุณรู้สึกสิ้นหวังคุณรู้สึกคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกแต่คุณก็ยังชอบเขาคุณรู้สึกว่าการแอบชอบครั้งนี้เป็นภาระที่หนัก เป็นภาระใจที่หนักซึ่งมันก็จริงแหละเอาตามพลังงานไพ่นะบอกตรงๆเลยว่า มันยากกับคนเนี้ย แต่ว่ายากไม่ได้แปลว่าเป็นไปไม่ได้ฟังนะครับมันมีวิธีแก้อยู่แล้วมีทางออกที่ดีด้วยนะ ถึงมันจะยากแต่ว่าตอนเนี้ย คุณไปชอบเขา เขาอาจจะยังไม่ชอบคุณหรือยังไม่มีการตอบรับใดๆดูยากดูไม่มีหวัง แต่ตอนเนี้ยคุณมีคนมาชอบคุณ ในขณะเดียวกันนี้ก็มีคนมาชอบคุณ สังเกตดีๆ หนึ่งถ้วยเนี่ยการมายื่นความหยิบยื่นความสัมพันธ์ให้การมาเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่แม้แต่บางคนเริ่มต้นกันแล้วด้วยเหอะโดยที่คุณไม่รู้ตัวหรือจะรู้ตัวก็ได้แต่บางทีคุณอาจจะยังปฏิเสธตัวเองอยู่ว่าเฮ้ยไม่ใช่คนนี้หรอกมั้งอะไรแบบเนี้ยนะลองไปสังเกตดู ในขณะที่คุณไปชอบคนหนึ่งอยู่ก็มีอีกคนหนึ่งมาชอบคุณนะไม่งงนะมันเป็นคล้ายๆลูกโซ่ คุณไปชอบเขาเขายังไม่อะไรกับคุณแต่ก็มีอีกคนมาชอบคุณนี่ลองไปสังเกตดูบางคนอาจจะพอรู้ตัวแล้วแต่อาจจะยังไม่อยากได้หรือเปล่าอาจจะยังลังเลหรือเปล่าเนี่ยความลังเลชัดเจนเลยหลายท่านมีความลังเลนะเพราะคนที่เข้ามาชอบคุณก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่หลายคนใกล้เคียงสเปคด้วยซ้ำเพียงแต่ใจคุณยังไปอยู่กับราชาเหรียญเนี่ย ใจคุณยังไปอยู่กับคนที่คุณชอบคุณยังปักใจอยากได้คนนี้ แม้จะมีความเหนื่อยมีความกังวลแต่คุณก็เต็มใจที่จะไปแอบชอบเขาอยู่ซึ่งผมอยากให้คุณมาลองพิจารณาคนที่มาชอบคุณ ถ้าคุณรู้ตัวแล้วว่าเป็นใครหรือแม้แต่เริ่มคบหากันแล้วก็เถอะนะบางทีอาจจะเป็นตัวเลือกของกันและกันอยู่ต้องขออนุญาตใช้คำนี้เลยเพราะมันเป็นเรื่องจริงเราจะโลกสวยไม่ได้ว่าเธอจะต้องคบฉันคนเดียวคุยคนเดียวเท่านั้น โลกนี้มีคนเป็นล้านถ้าตราบใดที่เรายังไม่มีพันธะยังไม่ได้ตกลงปลงใจเป็นคู่รักกันเป็นคู่ชีวิตกันเนี่ยคุณจะคุยกี่คนก็ได้ในฐานะเพื่อนในฐานะคนรู้จักอะไรก็ว่าไปเขาก็มีสิทธิ์คุยกี่คนก็ได้เช่นกันทุกคนมีสิทธิ์เลือกทุกคนมีทางเลือกคุณเองก็กำลังเลือกถูกไหมครับ เพียงแต่ว่าทางเลือกครั้งเนี้ย คุณจะเลือก คนที่คุณไปรักเขาหรือคนที่เขารักคุณนี่ประมาณนี้เลย การตัดสินใจลำบากจะเกิดขึ้นแต่ว่ามันไม่ได้ยากเกินความสามารถหรอกเพราะว่าชีวิตคนเรามันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะ คุณไปชอบเขาเขาจะชอบคุณหรือไม่ก็อีกเรื่องนึงแต่ทำให้คุณเครียดกับคนที่มาชอบคุณเนี่ยคุณอาจจะยังไม่ชอบสักทีเดียวแต่เขาทำให้คุณมีความสุขได้เขาเต็มใจรักคุณเขาเต็มใจชอบคุณคุณต้องเลือกแล้วล่ะ ทางเลือกเกิดขึ้นละสองดาบเนี่ยสองดาบคือทางเลือกจะเอาไงดีหนึ่งหรือสองดีซ้ายหรือขวาดี จะเอาคนที่เราชอบหรือเอาคนที่ชอบเราก็ผมไม่อาจตัดสินใจแทนได้แต่ถ้าตามหน้าไพ่มาขนาดนี้นะก็ต้องบอกตามตรงคุณกองที่หนึ่งว่า กับคำถามเนี่ยนะการไปแอบชอบเขาเนี่ยคนที่แอบชอบอยู่มีโอกาสสมหวังไหมนะก็บอกเลยว่ายากหน่อยเพราะว่าเขาก็มีตัวเลือกเยอะเขาอาจจะอยู่สูงกว่าคุณตำแหน่งสูงกว่าคุณโปรไฟล์สูงกว่าคุณอยู่ในสถานะที่เลือกได้กว่าคุณต้องพูดกันตรงๆตามหน้าไพ่แต่ก็ไม่ต้องไปแคร์อะไรมากมายถ้าไอความรู้สึกแอบชอบครั้งนี้มันเหนื่อยมากมันหนักมากคุณลองมองดูคนที่มาชอบคุณดิถูกป่ะนะครับนะลองมองคนที่มาชอบคุณ ลองเปิดใจกว้างๆทำใจกลางๆมองเขาแบบยุติธรรมมองเขาแบบกลางๆอย่าเพิ่งไปอคติอะไรมากมาย ต่อให้คุณยังไม่ชอบเขาก็ขอให้ลองเปิดใจมองดูเพราะคนเราบางทีมันเป็นจังหวะอคติบังตามัวแต่ไปทุ่มเทชอบคนนี้อยู่คนดีๆเข้ามาก็ไม่สนใจอาจจะพลาดได้นะนี่ประมาณนี้คุณกองที่1นะครับเพราะฉะนั้นตามพลังงานไพ่กองนี้ผมชี้ฟันธงให้เลยว่าการแอบชอบครั้งนี้เป็นไปได้ยากแต่ก็ไม่ได้แปลว่าเป็นไปไม่ได้แต่คุณมีทางเลือกเพราะมีคนชอบคุณอยู่เช่นกันไปมองดูดีๆนะว่าเขาหรือเธอคนนั้นคือใครเป็นกำลังใจให้นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวไปต่อกอง2กันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่2กับการดูดวงไพ่ยิปซีวันนี้หัวข้อคนที่แอบชอบอยู่จะได้สมหวังไหม วันนี้ผมใช้ไพ่5ใบนะครับผม คุณได้ไพ่อัศวินถ้วย Knight of Cups โอ้ย3ถ้วย Three of Cups ดี แม้จะมี3ดาบ Three of Swords ไม่ต้องกลัวดาบมี3ถ้วยไม่ต้องกลัวดาบ7ไม้เท้า Seven of Wands ไม้เท้าหรือคทาแล้วแต่จะเรียกได้หมด The Hangman โอเคมาดูกันตามพลังงานหน้าไพ่คุณกองที่2ไม่สามารถตรงทุกท่านนะผมตีความตามหน้าไพ่นะครับตรงไม่ตรงเดี๋ยวมาดูกัน กับการแอบชอบครั้งนี้มีโอกาสสมหวังไหมบอกเลยว่ามีโอกาสสมหวังแต่จะใช้เวลานานหน่อยนะครับ ใช้เวลานาน ผมมองว่าคุณเนี่ยเคยผิดหวังจากความรักมา ไม่ว่าจะเป็นแผลสดหรือแผลเก่าก็แล้วแต่บางคนอาจจะเพิ่งเลิกกับแฟนมาเพิ่งเทเขาหรือเพิ่งโดนเขาเทมาหยกๆเป็นไปได้แล้วคุณก็ยังคงฝังใจกับความเสียใจความผิดหวังครั้งนี้ข่าวดีคือความยินดีกำลังมาเยือนแล้วเนี่ย มีคนกำลังจะมามอบความสัมพันธ์ดีๆให้คุณไม่ว่าคุณจะเห็นหรือไม่ไม่ว่าคุณจะรู้สึกได้หรือไม่ตอนเนี้ยถ้าคุณไปแอบชอบใครอยู่เอาทีละประเด็นนะจะได้ไม่งง ถ้าคุณไปแอบชอบใครอยู่อ่ะคุณอาจจะผิดหวังมาเลิกกันมาหรือเทมาหรือแม้แต่โดนปฏิเสธมาแต่ว่าตอนเนี้ยในขณะเดียวกันที่คุณแอบชอบคนคนหนึ่งอยู่ก็มีคนที่อยากเข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณ พลังงานนี้คล้ายกองที่แล้วเลย ในขณะที่เราไปชอบเขาก็จะมีคนมาชอบเราอะไรแบบนี้แต่กองนี้ดีกว่าตรงที่มีเนี่ย3ถ้วยเนี่ยมีโอกาสมีความยินดีชัดเจนกว่าเรียกว่าคุณมีโอกาสเปิดใจได้มากกว่าคุณกองที่2คุณจะเปิดใจได้มากกว่าแล้วก็ แม้ลึกๆคุณจะอาจจะพยายามต่อต้านว่าเฮ้ยไม่ใช่หรอกไม่ใช่คนนี้หรอกยังไม่เอาหรอกดูไปก่อนอะไรแบบเนี้ย มันก็จะเป็นไปตามเนี้ยนะเพราะในใจคุณเป็นอย่างนี้จริงๆ คุณจะพยายามปฏิเสธตัวเองในเบื้องต้นไม่ว่าคนที่เข้ามาจะมีความน่าสนใจหรืออะไรก็แล้วแต่แต่คุณจะคิดว่าเฮ้ยยังไม่ใช่หรอกมั้งเพราะคุณมัวแต่ไปชอบอีกคนนึงอยู่คนที่ทำให้คุณปวดใจคนที่ปฏิเสธคุณคนที่ไม่สนใจใยดีคุณหรือใครก็แล้วแต่ที่ยังไม่ได้คิดดีกับคุณน่ะยังไม่ได้ทำให้คุณมีความสุขเอางี้แล้วกันเพราะเขาไม่ได้ร้ายกับคุณนะโดยความหมายนี้ผมมองว่าเขาไม่ได้ร้ายกับคุณแค่เพียงเขาอาจจะไม่ได้ชอบคุณอาจจะยังไม่ได้สนใจคุณแม้แต่เขามีคู่แล้วสามดาบเนี่ยคนที่คุณชอบเขามีคู่อยู่แล้วหรือเปล่าเหอะนะเขาถึงไม่ action อะไร สามถ้วยมาหายห่วงคุณจะมีความสุขแน่นอนดูแล้วกับคนที่เข้ามาใหม่เนี่ย คนที่มาชอบคุณเนี่ย คุณไปชอบเขาอาจจะไม่สมหวังแต่ว่าคุณจะสมหวังกับคนที่เข้ามาชอบคุณแล้วก็คำถามที่ว่าไปแอบชอบเขาจะสมหวังไหมทำไมผมถึงทายว่าสมหวังนี่อย่าลืม แฮงแมน การใช้เวลาเปลี่ยนใจคนเปลี่ยนได้ สามดาบเนี่ยนอกจากจะบอกถึงการผิดหวังของคุณยังบ่งบอกถึงการผิดหวังของคนที่คุณไปชอบก็ได้ไม่งงนะทีละประเด็นนะ คุณไปชอบเขาเขาอาจจะยังไม่ชอบคุณในทีแรกทำให้คุณผิดหวังกลับมา แล้วคุณก็มีคนมาชอบ คุณลองสังเกตคนนี้คุณอาจจะเริ่มมีใจให้คนนี้คุณอาจจะเริ่มมีความสุขกับคนนี้ในขณะเดียวกันที่คนที่คุณแอบชอบเขาก็เริ่มผิดหวังหรือมีปัญหากับคนของเขาอะไรก็แล้วแต่เขาจะวนกลับมาหาคุณนี่มันดูซับซ้อนหน่อยแต่มันจะไม่งงถ้าคุณลำดับความตามที่ผมพูดนะ คุณไปชอบเขาคุณไปชอบเขาคุณผิดหวัง แล้วคุณก็มีคนเข้ามาคุณสมหวัง พอคุณสมหวังมันจะมีแรงดึงดูดบางอย่างดึงคนที่ทำให้คุณผิดหวังเนี่ยกลับเข้ามาในชีวิตอีกครั้ง มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนหน่อย สามดาบเนี่ยบางทีมันถ้าเราจะพูดกันกระชับกระชับก็คือรักสามเศร้าเราสามคนได้หรือมากกว่าสามคนอะไรแบบเนี้ยมันจะไขว้กันไปไขว้กันมานะเหมือนจะงงหน่อยแต่ไม่ต้องไปงงหรอกเอาเป็นว่าคบใครสบายใจเอาคนนั้นในใจคุณจะเริ่มมีตอนแรกๆจะมีความต่อต้านคนที่เข้ามาแต่หลังๆจะกลายเป็นขัดแย้งกันเองก็ได้ แฮงแมนยืนยันชัดเจนความสัมพันธ์นี้จะไม่ได้ลงเอยง่ายๆเพียงแต่ว่ามันมีสามถ้วยการมีสามถ้วยนี่คือมีความสุขความยินดีเกิดขึ้นแน่นอนเพราะฉะนั้น แฮงแมนบอกว่าคุณจะมีความสุขแน่นอนแต่ใช้เวลานานหน่อยนะครับ รอนานหน่อยนะจ๊ะประมาณนี้ไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อน คุณไปชอบเขาเขาอาจจะไม่ชอบคุณ แล้วมีคนมาชอบคุณพอคุณชีวิตคุณเริ่มจะดีไอ้คนที่คุณไปชอบเนี่ยจะวนกลับมาเฮ้ยไม่ว่าจะด้วยเหตุอะไรเอาคอยดูโลกนี้ไม่มีเรื่องบังเอิญมันจะไขว้กันไปไขว้กันมาแต่ไม่ว่าสุดท้ายคุณจะเลือกใครก็แล้วแต่ คุณจะมีความสุขแน่นอนเพราะฉะนั้นกองนี้ผมจึงทายว่ามีโอกาสสมหวังนะครับเอานะไม่ว่ากับใครสักคนนะ กับคนที่แอบชอบหรือคนที่มาชอบคุณก็ได้เอาเป็นว่ามีโอกาสสมหวังและเหตุการณ์จะเป็นไปดังกล่าวอ่ะอาจจะเหนื่อยใจนิดนึงรอนานหน่อยแต่อร่อยแน่นอน3ถ้วยยืนยันโอเคครับเป็นกำลังใจให้นะครับผมเดี๋ยวไปต่อกอง3กันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่3กับการดูดวงไพ่ยิปซีวันนี้หัวข้อคนที่แอบชอบอยู่จะได้สมหวังไหมนะโอ้วันนี้ผมเลือกใช้ไพ่5ใบนะครับตามความเหมาะสมคุณกองที่3คุณได้ไพ่7ถ้วย Seven of Cups ตัวเลือกเยอะ8ดาบยังเครียดอยู่ยังมีปัญหาชีวิตหรือไม่เดี๋ยวมาดูกันไม่ต้องกลัวดาบ4เหรียญ Four of Pentacles โอเค รักตัวเองมากๆ The Empress เฮ้ยชีวิตคุณดีนะThe Hierophant โอเคสบายใจได้แล้ว Hierophant มาสาธุ <laughs> สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาช่วยแล้ว มาขยายความกันตามหน้าไพ่เลยคุณกองที่3ไม่สามารถตรงทุกท่านนะครับผมอ่านตามหน้าไพ่นะ การไปแอบชอบครั้งนี้คนที่แอบชอบอยู่ตอนนี้จะมีโอกาสสมหวังไหมผมมองแล้วคุณกองที่3เนี่ยคุณไม่ได้แอบชอบใครหรือเปล่า ตอนนี้จิตใจคุณค่อนข้างโล่งๆสบายๆ ออกจะเป็นแนวเครียดเรื่องตัวเองอยู่ด้วยซ้ำนะ7ถ้วยเนี่ยคุณมีตัวเลือกเยอะ Empress เนี่ยคุณมีพร้อมอยู่แล้วในเรื่องอื่นๆในเรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ยคุณมีตัวเลือกเยอะ ผมดูแล้วคุณไม่ได้ไปชอบใครสักเท่าไหร่เลย คุณอาจจะมีไปเล็งๆใครไว้ด้วยความเหมือนกับเฮ้ยมีคนเข้ามาในชีวิตคนนี้น่าสนใจคนนี้ก็น่าสนใจ น่าสนใจไปหมด ระวังนะมีทั้งดีและไม่ดี แต่ตอนนี้ผมมองว่าคุณกำลังเครียดเรื่องอื่นอยู่คุณอาจจะมีปัญหาการเงินหนี้สินหรือว่าการงานเปลี่ยนงานย้ายงานเปลี่ยนบ้านย้ายบ้าน เดินทางไกลอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อเป็นไปได้ช่วงนี้คุณเลยไม่โฟกัสความรักเท่าไหร่ แม้จะมีตัวเลือกเข้ามามากมายแต่คุณยังคงเลือกที่จะรักตัวเอง รักตัวเองกอดตัวเองแน่นเลยตอนนี้ แล้วคำถามนี้คนที่แอบชอบมันจะเป็นไปได้ไหมจะทายยังไงดีมาทรงนี้เอางี้แล้วกัน เข้าใจละ7ถ้วยเนี่ยแม้คุณจะไม่ได้ชอบใครเป็นพิเศษแต่ผมมองว่าคุณกำลังเลือกอยู่ โอเคนะ คุณกำลังเลือกอยู่คุณเป็น Empress ที่มีตัวเลือกเยอะมาก8ดาบ4เหรียญนี่ Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์ โอเคเข้าใจละ กองนี้ต้องทายแบบนี้ละมาทรงนี้ กับคำถามนี้จริงๆพลังงานไม่ค่อยสอดคล้องกับคำถามเท่าไหร่แต่จะทายให้แล้วกันตามพลังงานหน้าไพ่คนที่แอบชอบอยู่จะสมหวังไหม ผมขอบิดนิดนึงเป็นเอาเป็นว่าคนที่เข้ามาเนี่ยคนที่คุณเล็งๆไว้เนี่ยตัวเลือกของคุณเนี่ยจะสมหวังกับใครสักคนไหมนะประมาณนี้แล้วกันคุณกองที่3โอเคเพราะดูแล้วคุณไม่ได้แอบชอบใคร คุณไม่ได้แอบชอบใครเป็นพิเศษ ผมทายว่า คุณจะยังไม่ใส่ใจเรื่องความรักความสัมพันธ์สักเท่าไหร่ คุณรักตัวเองมากกอดตัวเองแน่นเลย แล้วคุณก็ยังมีปัญหาที่ยังแก้ไม่ตกหลายอย่าง ในบางกรณีอาจจะเพิ่งเลิกกับแฟนมาหรือเป็นครอบครัวที่ขออนุญาตนะบางคู่ที่เลิกร้างหย่าร้างแบบนี้ได้ที่เพิ่งเลิกมาก็ได้ปัญหาส่วนตัวใดๆก็แล้วแต่แต่ขอให้เชื่อมั่นเถอะว่ายังไงคุณก็เป็น Empress และสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณอยู่ เพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งเดียวที่คุณต้องทำคือไม่ว่าคุณจะมองคนอยู่กี่คนมีคนเข้ามามากมายแค่ไหนขอให้คุณดูแลตัวเองดีๆต่อไปกอดตัวเองให้แน่นไว้ต่อไป เพราะว่าตอนนี้คุณมีปัญหาอื่นที่สำคัญกว่าเรื่องความรักความสัมพันธ์นะ คนที่คุณชอบอยู่ตอนนี้ผมมองว่าในบรรดาตัวเลือกของคุณเนี่ย ยังไม่ใช่สักคนหนึ่ง เพราะอะไร7ถ้วยเนี่ยสังเกตในแต่ละถ้วยจะมีหลากหลายเลยทั้งของดีของไม่ดีปะปนกันเรียกว่าตาดีได้ตาร้ายเสีย แล้วก็มีไฮโลแฟนต์ออกมาเนี่ยแปลว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังคุ้มครองคุณอยู่ ไม่ให้คุณหลงผิดไปกับสิ่งล่อตาล่อใจได้โดยง่ายระวังการหลงผิดแต่เชื่อเถอะว่าคุณจะแคล้วคลาดปลอดภัยจะรอดจากสิ่งไม่ดีทั้งหลายเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณอยู่ชัดเจน ก็แปลกดีกับหัวข้อนี้คำถามนี้แต่พลังงานออกมาแบบนี้ก็ต้องทายแบบเนี้ย หัวข้อคือคนที่แอบชอบจะสมหวังไหมแต่กลับกลายเป็นว่าพลังงานกองสามคุณไม่ได้ชอบใครเป็นพิเศษเพราะฉะนั้นก็ต้องทายว่ารักตัวเองต่อไปดีแล้วระวังการเลือกผิดระวังการหลงไหลในตัวเลือกบางอย่างเนี่ยมีของดีนะ ของดีก็มีของไม่ดีก็มีงูพิษก็มีระวังระวังเพราะฉะนั้นก็ดีผมถือเป็นข้อดีที่คุณยังไม่ได้ชอบใครเป็นพิเศษตอนนี้ ใช้ชีวิตตัวเองให้ดีคุณเป็นคนที่พื้นฐานชีวิตมีค่อนข้างมีพร้อมอยู่แล้ว ไม่ว่าปัญหาตอนนี้คุณจะเจอปัญหาอะไรอยู่ถือว่านะขอให้ถือว่าเป็นปัญหาชั่วคราวคนเรามันไม่ได้สุขหรือทุกข์ทั้งชีวิตหรอกมันก็มีสุขทุกข์สลับกันไปเพราะฉะนั้นช่วงนี้ปัญหาใดๆของคุณจะคลี่คลายได้แล้วตัวเลือกทั้งหลายของคุณเนี่ย คุณจะคลี่คลายเองว่าใครควรเก็บไว้ในชีวิตใครควรเขี่ยทิ้งไปซะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณอยู่ กองนี้ พลังงานทะลุกลางป้องมาแบบนี้หัวข้ออย่างหนึ่งพลังงานออกมาอีกอย่างหนึ่งก็ต้องทายตามนี้นะครับคุณกองที่3นะ คนที่แอบชอบจะมีโอกาสสมหวังไหมแต่พลังงานของคุณคือคุณไม่ได้ชอบใครเป็นพิเศษเลยเพราะฉะนั้นก็ทายว่ารักตัวเองต่อไปแก้ไขปัญหาตัวเองให้ได้พัฒนาตัวเองให้ได้ แล้วขอให้เชื่อมั่นศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ศรัทธาในเรื่องบุญวาสนาแล้วจะดีเองประมาณนี้คุณกองที่3ไม่บ่อยนักที่พลังงานจะออกมาค่อนข้างไม่สอดคล้องกับคำถามสักเท่าไหร่แต่ก็ทายให้ได้ตามหน้าไพ่ตรงไม่ตรงลองดูนะครับถ้าไม่ตรงตั้งสมาธิแล้วดูกองอื่นได้นะครับโอเคครับ